เอาละครับผมกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันกับเคฟรานะครับแม่สาวน้อยเอลลอยโปตาร่านะครับจากจักรวาลที่ หก นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ในหลากหลาย category นะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่อยู่ในระดับเขาเรียกว่ากลางๆนะครับผมของแต่ละ category ที่เล่นได้นะครับอาจจะยกเว้นโอเค Rapid Growth Universe หก Peppy Girls นะครับก็อาจจะเป็น category ที่เธอลงได้แบบสบายใจนะครับผมนอกเหนือจากนั้นอีกประมาณ let's say แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไม่ใช่ category ที่เราจะเอาเธอลงไปใช้แต่อย่างใดเลยนะครับไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเล่นได้อยู่ในระดับกลางๆอ่ะ mediocre กลางๆนะฮะเป็นตัวละครที่ผมฟาร์มลิงก์สิบเรียบร้อยครบแล้วนะครับผมทั้งหมดนะครับและตอนนี้จากตู้หกปีก็ดาวรุ้งใส่ equip ในลักษณะหนึ่งนะครับผมแม้ว่าจะไม่ได้อยากจะใส่ให้มันเต็มที่หรอกแต่ก็โอเคนะครับเกือบเกือบจะ top แหละก็ประมาณนึงนะฮะเดินกระดานมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สิบสอง สิบเจ็ด นะครับเอา critical นำนะครับผมความจริงจะ crit ยี่สิบ เลยก็ได้นะนะครับแล้วแต่ใครสะดวกใจนะครับผมเบิ้ลหก crit ยี่สิบ ก็ได้เพราะมีหลบในตัวให้แล้วก็มีตีเบิ้ลในตัวให้เมื่อไปถึงร่างสูงสุดนั่นเองนะครับแล้วยังมีตีเข้าทุกสีให้ด้วยนะเมื่อกด Active Skill นั่นเองนะครับหลายคนก็น่าจะเคยดูรีวิวของเธอไปแล้วนะครับกลับไปย้อนดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับกับทีมที่คุณเธอเล่นได้นะครับมาดู Full Power ที่น่าจะดีที่สุดของเธอนะครับผมผมจะมา test ให้ดูว่าโอ้โหสุดๆแล้วเนี่ยเคฟราตัวนี้เนี่ยมันจะไปได้ถึงไหนกันนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากจะรู้หรอกแต่ต้องมาทำคลิปนะฮะก็เลยมาดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผมมีน้อง request มาด้วยนะฮะว่าอยากเห็นเคฟราแดงนะครับผมวันนี้นะครับโอเคเราก็จะมาดูทีมกันก่อนนะครับผมแน่นอนว่าวันนี้ผมน่าจะลองใช้ทีมนี้ดูนะครับก็เอาเจ้าแชมป้ามา support เอาคาลิฟ่ามาเพราะว่ามันว่างนะครับตรงนี้ตำแหน่งคาลิฟ่าตรงนี้เนี่ยความจริงมันน่าจะเป็นของคาเบะสีแดงเพราะอยู่ใน Rapid Growth เหมือนกันนะครับแล้วก็ลงในจักรวาลหกในนามอะไรก็ได้มันติด cat หมดแล้วก็ support ตัวสีแดงตัวดีด้วยแต่ผมยังไม่มีไงก็รอตู้สีแดงวนกลับมาก่อนแล้วกันนะฮะส่วนอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็สามารถเอาไปลองเล่นได้นะครับอาจจะสนุกสนานเมื่อเอาไปใช้ผ่าน Super Battle Road ก็ได้นะเออเปลี่ยนบูนิดนึงนะครับอาจจะหาตัว secure กว่านี้หน่อยนะแล้วก็ไปเล่นใน Transformation Boost Super Battle Road ได้อยู่นะครับหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะด่านสั้นด่านยาวก็ได้อยู่ว่า Cooler Support ไงเออแล้วก็นี่ Support นะครับหัวท้าย Cooler นะครับผมแล้วก็นี่เอายืนลิงก์กันนะครับเคฟรากับเจ้าเบจิโต้บลูนะครับสามารถลิงก์กันได้ถึงสี่ลิงก์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นสายโพตาร่าเหมือนกันนะครับผมส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือทีมโพตาร่าเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะเพราะว่ามีเจ้าตัวนี้นะครับผมว่าอีกอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย จนกว่าแม่นางคนนี้นะครับ Super Saiyan ทู Kefla ตัวนี้เนี่ย จะได้รับการ อี ซี เอ นะครับผมน่าจะเป็นตัวที่ช่วย boost อย่างมากให้กับเคฟราแดงตัวนี้ให้มันเก่ง เก่งขึ้นมาอยู่ในระดับที่น่าใช้มากๆ คือเรียกได้ว่ามันมี best buddy เลยอ่ะ เหมือนอารมณ์แบบโกเทนทรัง อี ซี เอ ที่ผมชอบใช้บ่อยๆ คือเอาไปแยกมันเนี่ย มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ มันก็กลางๆอะระดับกลางๆเอามันก็แต่ตอนนี้มันก็เก่งในระดับแบบ คือถ้าแยกกันเนี่ยมันก็เก่งระดับเคฟล่านี่แหละนะ แต่พอรวมกันมันโคตรเก่งเลยไง ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า อี ซี เอ เมื่อไหร่เนี่ยเคฟราแดงนะครับก็จะเป็นตัวแรกที่ได้รับผลประโยชน์ไปอย่างเต็มๆนะครับเพราะร่างสุดท้ายมันก็ลิงก์กันได้ดี โอเคนะครับหลังจากโมอยู่นานนะครับ เราจะมาดูว่าพลังโจมตีเธอนะครับ จะถึง ห้า ล้านหรือเปล่า <laughs> ผมอยากรู้ว่าเอาก็สี่ล้าน สี่ล้านเนี่ย ผมจะยอมว่าเธอน้อยลงแล้วกัน <laughs> ในคลิปอื่นๆนะฮะผมจะไม่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่แย่แต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็จะกล้ำกลืนฝืนทนจนกว่าไอ้ไอ้เคฟราสีเหลืองเนี่ยมันได้ อี ซี เอ แล้วกันนะครับผมก็จะพยายามไม่ว่าอะไรเธอไปจนถึงตอนนั้นเลยนะฮะโอเคนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองไป test ความสามารถของเธอดูดีกว่านะฮะเอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับด่านกระสอบทรายแห่ง Dokkan Battle นะครับผมหรือว่า Legendary Goku Event นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในลำดับของกระสอบทรายที่แท้ true แล้วนะ เพราะว่าด่าน จี ที เนี่ยมันมันมันไม่ได้นวดง่ายๆเนี่ยเผลอๆเราจะไปโดนชกเองนะครับ ได้ตัวเพื่อนดาวรุ้งเหมือนกันนะครับ ใส่ equip คล้ายๆกันเลยนะครับ ลิงก์สิบเหมือนกันแล้วก็เดินกระดานแบบเดียวกันนะครับผมน่าจะเป็นเพื่อนที่ฝีมือการเล่นใช้ได้แล้วไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะแต่ว่าตั้งเคฟล่าดาวรุ้งมาให้เราเหมือนกันนะครับผมเราได้ rotation ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เป็นตัวที่สามารถ stack attack ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งโจมตีเยอะยิ่งดีนะครับผมได้ลูกแก้วเยอะๆหรือเปล่าร่างแรกๆนะผมจำไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าได้ลูกแก้ว หก ลูกจะมี high chance ในการหลบการโจมตีของศัตรูนั่นเองนะครับ ตีเบิ้ลยังไม่มีนะฮะโอเค เพราะฉะนั้นก็ไปลุ้นเอาแล้วกันที่ไอ้นี่มานะครับ นี่นะครับเห็นไหมพอมีไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยไอ้ตัวสีเหลืองมันเปลี่ยนลูกแก้วให้เก็บง่ายนะครับ แล้วไอ้ตัวสีเหลืองเองเนี่ยมันเก็บลูกแก้วสีอะไรก็ได้ นั่นคือความดีงามนะครับ มันเก็บลูกแก้วสีอะไรก็ได้นะครับผมมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะสองล้านหก turn one นะครับผม defense ลืมดูแต่ช่างมันนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าร่างแรกช่างมันเถอะนะฮะสองล้านหกเลยนะเว้ยร่างแรก <laughs> โคตรลิงนะโคตรลิงโคตรคูลิงนี่แล้วก็หลบนะครับผมอย่างแน่นอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พึ่งพาได้ แต่ defense นี่ไม่แน่ใจไปดูร่างท้ายๆอ่ะผมไม่ค่อยสน defense หรอกร่างแรกๆมันส่วนใหญ่เจอศัตรูตัวแรกไงมันมันแบบ <laughs> กิ๊กก๊อกอ่ะเอออาจจะแสนนึงอะไรเงี้ยนะเออเฮ้ยดีนะตัวเพื่อนได้ตีด้วยนะได้ได้เอ่อ stack attack เพิ่มแบบไม่เสียเปล่านะครับไม่งั้นโอ้โหตัวเพื่อนนี่จะ boost น้อยกว่าตัวผมเยอะเลยนะส่งตัว support ออกไปนะครับเดี๋ยวลองมาลิงก์กับตัวนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆนะครับ turn นี้ easy easy นะครับผมผ่านๆไปก่อนแชมป้านี่ก็อืมน่ากลัวว่าจะตายหรือเปล่านะครับแม้ว่าจะดาวลุงแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เดินกระดานไม่ได้เอ้ยไม่ได้แบบว่ายัด equip ไม่ได้ฟาร์มลิงก์อะไรมาเลยนะเลเวลหนึ่งอนะครับผม ส่วนคาลิฟ่านี่ก็น่าจะพึ่งพาได้อยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะหลบในด่านสุดท้ายไม่ได้ก็ตามทีแต่ไม่เป็นไรเรามาดูตัวเลขเราไม่ได้จะมาเอาผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้แบบไปจนถึงร่างสุดท้ายอ่ะไปจนสุดขอบอ่ะจนสุดๆแล้วอ่ะว่าจะได้ถึงขนาดไหนแต่ที่แน่ๆเลยคือ มึงตีเยอะมากไหมไทย <laughs> ทีมนี้มึงตีบ่อยมากนะเคลคาลิฟ่านี่แบบโอเคนะครับตีอยู่นั่นแหละนะ ตีจังเลยนะโอเค โอ้นี่แชมป้านะครับเอ่อน่าจะ passive ไม่ทำงานนะเพราะมี passive attack สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้น่าจะไม่ทำงานนะครับโดนเตะทีละ สองหมื่น <laughs> น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมาก แต่เราก็ต้องใส่มาเพราะเป็น support ตอนแรกก็ใส่วาโดสมาแต่ใส่แชมป้าดีกว่านะครับวาโดสไม่ได้บวกเยอะนะโอเคได้ rotation ที่ดีนะครับผมดีอีกแล้วนะครับขาด Fierce Battle นะพวกแกไม่มี Fierce Battle กันเลยนะแต่ได้หกลิงก์หลักๆ แล้วได้ลูกแก้วแปดลูกนะครับผมร่างนี้เก็บลูกแก้วหกลูกเพื่ออะไรนะครับหกลูกเพื่อที่จะ High Chance of Evade นะครับผมเออแล้วก็ได้ Attack เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะอ่าแล้วก็ transform เพิ่มอีกถ้าเกิดเลือดเยอะนะครับตอนนี้ Defense เท่าไหร่ร่างสองนี่น่าจะเป็นร่างที่เจอบ่อยแสนหกนะครับหนึ่ง support นะครับผมไม่เลวครับไม่เลวไม่เลวนะครับแล้วตัวเพื่อนก็ช่วยปลดปล่อยนะครับลูกแก้วมาเยอะด้วยนะฮะ ไอเคฟลาสองนี่โหเก็บลูกแก้วแล้ว เก้าหมื่น ถ้า อี ซี เอ ผมว่าเก็บลูกแก้วแล้วแสนแปดลูกเนี่ยควรจะอยู่แบบ แสนแปดอะไรอย่างนี้นะถึงจะพอเล่นได้ในยุคใหม่นี้นะไม่งั้นไม่ไหวนะ เพราะนั้นน่าจะแบบเพิ่ม effect Greatly Raise Attack อะไรอย่างนี้ด้วยสี่ล้านหกเดี๋ยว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 ร่างสองสี่ล้านหกแล้วเหรอ ชอตมาเต สงสัย จบจบแล้วจบแล้วลาก่อนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน <laughs> เลิกว่าแล้วก็ได้ <laughs> เฮ้ยมันสี่ล้านหกเลยเหรอวะเฮ้ยมันตีได้แรงขนาดนั้นเลยเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคมาอยู่ในรอบนี้นะครับได้ทั้งขาด Fuse Fighter ถ้าถ้ายืนตรงกลางอะถ้ายืนตรงกลาง ถ้ายืนตรงกลางก็ขาด Fuse Fighter กับ Power Besto มันเป็นลิงก์โปตาล่านะครับไม่มีทางได้แต่รอบนี้มันไม่มีตัวเปลี่ยนลูกแก้วให้นะครับก็จะเริ่มลำบากใจในชีวิตนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไซส์นะครับผมทำไงดีวะ เฮลคาริไปยืนข้างหน้าแล้วกันอ่าแล้วก็อันนี้โอ้โหได้ห้าว่ะไม่ไม่ได้เยอะคือถ้าเก็บเนี่ยอ่ะถ้าเก็บลูกแก้วได้ไม่เต็มที่มาดูมาดูเก็บลูกแก้วไม่ได้เต็มที่ defense ตัวนี้แสนหก no support นะครับผม เหมือนกันทุกอย่างตัวเพื่อนกับตัวผมแทบจะเหมือนกันหมดเลยต่างกันนิดเดียว เคซีผ่านผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูไอตัวเคฟราแดงกันนะว่าเป็นไงนะ เออ เคซีนี้ให้ stack ไปก่อนเดี๋ยวจะได้เล่นรอบหลังๆง่ายด้วยนะตีไปอีกทีนึงแล้วก็ไม้ตายอีกหนึ่งที แล้วก็ช่วยไม้ตายอีกหนึ่งทีจะดีมากนะครับจะได้ปลอดภัย Damage รวมๆกันก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่มันน่าเบื่อไง <laughs> ตีนานนะ ช่วยแบบปล่อยคำแฮมไม่ห้าทีเดียวเหมือนตัวอื่นเขาได้ไหม นะครับ เริ่มหลบเก่งขึ้นแล้วด้วย โอ้โห เริ่มมานะครับสองล้านหกนี่แหละความจริงอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ rotation เมื่อกี้แม่งเวอร์เกิน rotation เมื่อกี้มันเวอร์เกินนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมี rotation ที่เราได้ Fierce Battle จากไอตัว คาลิฟาตัวนี้หรือเปล่านะ ก็จะได้ลิงก์ครบเจ็ดอันนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าไอแชมป้ากับ เอ่อเคลตัวนั้นน่ะสีม่วงอ่ะมันไม่มีไง โอเค เลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับผมก็จะสามารถแปลงร่างเป็น Super Saiyan ทู ได้ ก็เป็น Full Power ของเธอแล้วนะครับ ร่างนี้ ร่างนี้นะครับ ร่างนี้เนี่ยแหละนะครับผมที่เป็นแบบ Pinnacle ของเธอนะครับผม Defense สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ Attack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ perform ไม้ตาย เพราะฉะนั้นแรงขึ้นไปอีกนะครับ High Chance ในการหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตีเบิ้ลเมื่อเก็บลูกแก้วได้ หก ลูก โคตรสำคัญ Defense อยู่ที่ แสนแปด หนึ่ง Support let's let's do it นะครับผมอ่าแชมป้ามี Fierce Battle อ๋อ โอเคโอเคนี่ได้ครบ ถ้าเราเก็บอันนี้อ่ะ ถ้าเราเก็บอันนี้ผมว่าก็น่าจะได้หกลูกอยู่นะ เออ ผมว่าผมลองเก็บนี่ดูก่อนดิ ขอหกลูกมีไหมอ่าได้แปดโอเค รอดไปนะครับ เดี๋ยวให้ไอตัวนั้นยืนข้างหน้าแล้วกันนะฮะ เคฟราเหลืองยืนข้างหน้าแล้วกันนะครับ แล้วส่วนตอนนี้ความจริงจะปรากฏนะครับผม มาดูกันครับ ตีเบิ้ลด้วยนะ ได้ตีเบิ้ลด้วยนะ เออ ตีเบิ้ลด้วย อย่าดูถูกนะฮะ อย่าดูถูกนะครับ ต้องถึงห้าล้านนะครับ ไม่ถึงห้าล้านนี่งอนนะครับ มีงอน อาจจะเลิกคบนะ <laughs> ถ้าถึงห้าล้านโอเค เดี๋ยวผมจะยอมเลิกเลยนะ เลิก เฮ้ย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 ใจเย็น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  ตัวเพื่อนตีเบิ้ลได้ด้วยใจเย็น ไม่น่าไว้ข้างหน้าเลยว่ะ เอาจริงๆ โอเคนะฮะ รอดไป โอเค สี่ล้านห้าไม่ถึงห้าล้านโถ งั้นงั้นแหละ นี่ลิงก์ครบ support ด้วย ครบเลย สี่ล้านห้า เบาๆ ต้องห้าล้าน ถึงจะดูผิด แต่มันสี่ล้านห้าสองที แม่งตีเบิ้ล ไอ้ที่เป็นเก้าล้าน มันก็ไม่ได้แย่มากด้วย <laughs> เอาใหม่ครับ เอาใหม่ มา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  rotation นี้หนึ่ง support ลิงก์เก็บครบ หนึ่ง support ลิงก์เก็บครบ เจ็ดลูกอยู่ตรงนู้นแล้ว โอเค นั้นก็เก็บอันนี้ไปเบาๆ แล้วก็มาอันนี้นะครับผม คือถ้ายืนตำแหน่งสองหรือสามเนี่ย มันก็จะสบายชีวิตนะ เพราะว่ามันมีตัวที่ช่วยแบบว่าทำการเอ่อเรียงลูกแก้วให้ก่อนที่ตัวเองจะเก็บ มันจะได้แน่ใจว่าได้หกลูกแน่ๆ แม้ว่าจะไม่มีตัวเปลี่ยนให้ แสนเจ็ดนะครับผม ก็ลิงก์ไม่ครบนะ อืม มันก็เลยขาดนิดนึงนะ Fuse Fighter กับ ไอตัวลิงก์อันนี้เป็นอะไรนะครับ Power Bestowed by God ได้ Defense ขาด Defense ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดได้แต่ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยิงไม้ตาย อันนี้สำคัญอยู่เหมือนกันนะ Power Bestowed by God เนี่ย โอเค เผื่อลูกแก้วไว้ คนรุ่นหลังจะได้ใช้ เคลคารีก็แม้จะตีเยอะนะครับ แต่ไม่ค่อยแรงนะครับ ตัวผมนี่ ไม่ได้ปลดเส้นทางอะไรเยอะนะครับ ไม่ค่อยออกมาเลย หมดยุคที่จะไปแลกแล้วด้วยนะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะ damage สี่ล้านสอง หนึ่ง sup แล้วก็มีตีเบิ้ลไม้ตายอีกหนึ่งที แล้วก็ยังสามารถตีเบิ้ลไม้ตายได้อีกหนึ่งที ถ้าเกิดว่าดวงดีนะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าผมใส่ equip อะไรให้คุณเธอหรือเปล่านะ เต็มที่หรือเปล่า มีไหมไม่มี โอเค แทงโคตรๆแล้ว สี่ล้านนะครับผม สี่ล้าน อัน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  อันอัน ตีอีกทีหนึ่งเอ้ยสี่ล้านสองโอ้ยจากสี่ล้านเป็นสี่ล้านสองเลยเหรอ แม่งเพิ่มทีละสองแสนมันแรงเอาเรื่องอยู่นะ มัน raise attack เฉยๆนะเนี่ย เกือบเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์ไงมันเกือบเกือบสามแสน เออ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยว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 ยังครับ ยังยังใจเย็นนะฮะ ยังไม่ถึงไหนนะครับ นี่เพิ่งโกคูสามเองครับ ตีโกคูสามไม่ตายด้วยนะประเด็น โอเค ไปยืนข้างหน้าเลยนะครับ พอหาลูกแก้วตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ตีเข้าไป มันเป็นสีฟ้า ถ้าเกิดว่าตีไม่ติดคริก็จะดีนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอว่าไม่ได้ตีเบิ้ลนะ เพราะเราอยากตีสองครั้งอยู่แล้ว อู้มาถึงได้ test ถ้าไม่ตายก่อนเลย มีหลบเพราะเก็บได้เยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหลือสองล้านเก้า no support เป็นไงล่ะ พวกแกดูความจริงไว้ เธอนู้นมันเวอร์เพราะอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่นี่คือความจริงนะครับ ตีประมาณเท่านี้อ้าวแล้วดันคลีอีก เลยอดตีซ้ำเลยนะ ไม่เป็นไร วนกลับมาตัวเพื่อนอีกครั้งเมื่อกี้นี้ดูเข้มแข็ง ดูเข้มแข็งเหลือเกิน เค ซี ไม่ต้องเก็บตรงนู้นนะครับ เราจะให้มาเก็บอันนี้เอาชิวๆครับ ไม่ต้องเก็บเยอะ แล้วก็เพื่อนเอาเจ็ดลูกตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ข้างหลังก็สบายๆนะแชมป้า ตามสบายเลยนะฮะ เอา เอา เอาไม้ตายไหมอ่าไม้ตายหน่อยแล้วกัน <laughs> เอาไม้ตายหน่อย ไม้ตายหน่อย แชมป้า เค ซี ก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว จริงๆมันก็ secure นะทีมนี้ค่อนข้างเหมือนกันแบบ เล่นได้แบบหลากหลายในหลายด่านนะแบบ no item run เปปปี้เกิลได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วตัดตัวแบบว่าอย่างแชมป้าออกแล้วก็ใส่เคลแดงมาอย่างงี้ก็สบายเลยนะ นะ ก็เป็นทีมที่ดุมากอีกอันหนึ่ง ก็เป็นวิธีเล่นเปปปี้เกิลให้ผ่านเร็วขึ้นกว่า ปกติที่จะใช้ลิบริแอนเน่หรือว่าผมจริงลันจิดีกว่านะ ผมว่าสายลันจินี่ดีกว่าสายเคฟรานะ แต่สายเคฟราก็ได้พลังโจมตีที่เยอะกว่านะครับ เหมือนจะร้อยเจ็ดสิบอันนี้ร้อยห้าสิบมั้งไอ้ ลันจินะฮะ โอเคสี่ล้านหกนะครับผม ตีไปเถอะให้ตายก็ไม่ถึงห้าล้าน <laughs> หรือเปล่าวะ มันเริ่มตีแรงเรื่อยๆ แล้วมันเป็นคริสิบเจ็ดนะครับเออเบิ้ลก็ไม่ทำงานนะมีหลบห้าสิบอืมอ่าอันนี้แชมป้าทำงานแล้ว passive จากหกแสนเป็นล้านหก <laughs> ตีแรงขึ้นนะครับสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเองโดนตีห้าหมื่นอู้ยเหี้ยไม้ตายด้วย โอ้ตายแน่เลยโอ้ยไม้ตายตรงไหนไม่ไม้ตายไม้ตายใส่แชมป้าโอ้ยสองแสนเจ็ดครับเลือดทีมนี้ถึงสี่แสนเจ็ดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังสามารถอึดได้แบบไม่น่าเชื่อ รอบนี้เราจะได้ใช้ไอเทมอิคารัสคุงด้วยนะครับผม ซึ่งอิคารัสคุงเนี่ยก็จะช่วยนะครับผมในการบวกพลังโจมตีเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ Attack Defense สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ Defense เธออยู่ที่แสนเก้านะครับ เพราะว่ามีเคล support นะครับ แล้วก็มีอิคารัสพ็อปขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยดูดี ส่วนเคฟราเหลือง เก็บลูกแก้วไปแล้ว Defense ถึงแสนหนึ่งผมว่า มีอนาคตที่ดีนะถ้าเกิดว่า stat ได้ขยับขึ้นพลังได้ขยับขึ้นไม้ตายได้ขยับขึ้นถ้าเกิดเพิ่ม Greatly Raise Attack Defense อะไรเงี้ยให้ให้เธอหน่อยหนึ่งเคฟล่าสองตัวนี้สีเหลืองเนี่ยน่าจะเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ลิงก์ทำงานครบเลยนะแต่ผมไม่ได้ฟาร์มลิงก์เธอมานะฮะ Fierce Battle ไม่มีมันเป็น Shattering Limit กับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะรอบนี้เราควรจะใช้ไอเทมหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันผมว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าเราเป็นเหลืองม่วงข้างหลังมันม่วงโอเคนั้นก็ เล็กเก็บอันนี้ไปแล้วกันฮะเอาเดี๋ยวพอ เออรอบหน้ามันไม่มีคนเปลี่ยนลูกแก้วอ๋อเดี๋ยวพึ่ง เค ซี ยืนตำแหน่งหน้าแต่ผมว่าตายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกระดานเปลี่ยนใหม่นะครับสี่ล้านสี่นะครับหนึ่ง support งั้นงั้น <laughs> ตีให้ตายก็ไม่ถึงห้าล้านตีตั้งนานแล้วยังไม่ถึงเลย <laughs> ตีตั้งนานยังไม่ถึงห้าล้านเลยนี่มีนี่มีคลาสด้วยนะ นี่มัน stack อะไรเนี่ยควรจะห้าหกล้านเลย สี่ล้านสองทีสี่ล้านห้าโถการันตีตีเบิ้ลแต่ต้องเก็บลูกแก้วเยอะ งั้นงั้นแหละ <laughs> งั้นงั้นแหละนะครับผมโอเคโอเคมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ยืนตรงกลางก็ดีนะเพราะว่าสบายใจนะครับสบายใจนะครับเอาไปแปดลูกนะครับมีเพื่อนช่วยเก็บลูกแก้วให้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บเขียวก็จะได้ Dokkan Mode defense แสนสี่นะฮะ attack จะสูงเท่าไหร่ก็มารอลุ้นกันนะครับผม ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างอมตะนะครับเพราะว่าเคลคาลิฟ่านี่เป็นเจ้าแม่นะครับต้นตำรับแห่งการเล่นด่านยาวอยู่แล้วนะครับผมต้นตำรับแห่งการถล่มโกคูนะครับตอนออกมาใหม่ๆ เจ พี นี่คือแบบเก่งเลยนะฮะแต่ว่าตอนกว่าจะเข้า global นี่คือโคตรนาน <laughs> เริ่มเหี่ยวนะครับเริ่มห่วย แต่เดี๋ยวเราดูตัวเพื่อนมันก็ stack มาไม่แพ้เราเมื่อกี้เนี้ยมันได้ stack มาไม่แพ้เราอยู่ คือไม่มี ลิงก์สองลิงก์ขาดไป Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ หลังยิงราวๆยี่สิบกว่าแต่ว่า มันได้ตีพอๆกันนะครับผม ลองดูแล้วกันนะฮะ เร็วๆดิ รอดูนะครับ เค ซี The Movie ไม้ตาย <laughs> เสียเวลาชีวิตไปโคตรเยอะการดู เค ซี ยิงไม้ตาย อ่ะ สามล้านสี่นะครับผมเป็นไงล่ะผมเก็บลูกแก้วเยอะแล้วมันตีตีเบามาเรื่อยๆป่ะวะ <laughs> เป็นญาติกับไอ้โกเทงมันเนี่ยทำไมมันตีเบาไปเรื่อยๆแล้วมันเหลือสามล้านห้าวะขาด support ใช่ไหมนี่คือความจริงที่มึงไม่มี support แล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันแห้งมากๆเลยนะเว้ย จะถึงห้าล้านไหมเอางี้จนกว่าจะจบเนี่ยนี่ปาไปด่าอะไรแล้วเนี่ย หวังว่าจะได้เห็นห้าล้านนะครับรอชม อืม คาลิฟ่าเอาไง หลบไป defense ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับด่านสุดท้ายอาจจะไปตายก็ได้นะใครจะไปรู้โอเค มันใกล้ตายแล้วนะครับก็ให้ยิงหน้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการเก็บลูกแก้วเจ็ดลูก นะครับผมก็จะได้ยิงหนึ่งทีนะครับหนึ่งทีถ้าเกิดว่า ศัตรูเนี่ย ตีไม่เข้าก็ไม่ได้ติด cri ก็สามารถตีได้ครั้งนะครับผมว่าน่าจะยังไม่ตายด้วยซ้ำนะ มาดูกันครับหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานนี่โอ้โห สี่ล้านหกอยู่ดีครับมึงไม่ขยับไปถึงห้าล้านสักทีวะมึงเลิก stack แล้วเหรอฮะเลิกแล้วเหรอ สี่ล้านหกค้างอยู่นานแล้วนะฮะโอ้ยังยังไม่คิดแต่ตายนะครับเลือดมันไม่พอนะมันน้อยไม่ใช่โกคู จี ที โอเคมาด่านนี้แล้วนะครับ ด่านนี้นะครับผมก็มหากรรมมหากาพย์ตีเยอะอีกแล้วนะฮะก็น่าจะไหวอยู่เพราะเรายังหลบได้นะครับแต่ว่า สังเกตดูนะครับรอบนี้นะครับเราลำบากเพราะว่าเราไม่มีลูกแก้วถึงเจ็ดลูกให้เธอเก็บนะครับเก็บตรงไหนก็น่าจะไม่ได้กินเต็มนะครับน่าจะได้กินครึ่งหมดเลยนะฮะ น่าจะได้กินแค่สามลูกเท่านั้นเองนะครับผมก็ค่อนข้างลำบากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้กินไม่ได้หลบครึ่งสองตัวตำแหน่งหลังอาจจะลำบากนะครับรอบนี้รอบหน้าเราเป็นไงโอ้รอบหน้ารอบหน้าก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะงั้นเอาเอาท่านวิสไปก่อนละกัน เพราะว่าจะได้เก็บ damage ไว้สักนิดนึงนะครับไม่ต้องโดนหนักมากแสนเจ็ดตัวข้างหลังสีม่วง อืมอันนี้เขี่ยลูกแก้วลงมานิดนึงนะครับเพื่อสร้างความสบายให้มันดูมากขึ้น กับเพื่อนหน่อย เค ซี ก็ตีไป ก็วนๆไปครับสี่ล้านตีธรรมดาสองล้านตีธรรมดาไม่ตีอะไรเงี้ย <laughs> เค ซี The Movie ส่วนเอ่อเคฟราแดงตอนนี้ จะถึงหรือยังครับ มี support ด้วยนะครับผม มี support ด้วยนะฮะ ขอเห็น ห้าล้านได้แล้วนะครับผมจะจบอยู่แล้วนะเออมันตีเบิ้ลอีกทีแล้วเว้ย ตีเบิ้ลบ่อยนะ อืม วนไปครับ The Movie อืม อ่า อ่าล้านสองนะครับผมในที่สุดก็ถึงแล้วแล้วตีเบิ้ลสองทีลูกอ่ะเดี๋ยวนะโกคูมันหลบเหรอไม่เห็นมันโดนเลย นี่คือไม่ได้เก็บลูกแก้วครบตามเงื่อนไขด้วยนะ เออก็เลยไม่ได้ตีเบิ้ลนะครับ แต่โกคูมันหลบแล้วเมื่อกี้เนี้ย น่าจะใช่นะครับโอ้โหแล้วมึงไม้ตายใส่มึงไม้ตายใส่เคล ตัวที่เปราะบาง จิตใจเปราะบาง ที่สุดในทีม โอเค ถ้ายืนตรงกลางนะครับเราก็จะได้ลิงก์ครบหรือเปล่าเออได้ Fierce Battle ด้วยตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่วัดใจนะครับที่น่าจะอยากแบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยความสามารถที่แท้ true ถ้าเก็บอันนี้ผมว่าเราน่าจะได้ฟ้าทั้งหมดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเสี่ยงๆนิดนึงนะเราจะใช้แม่หญิงงูด้วยนะครับผมเพราะว่า อ่าเดี๋ยวจะให้ยืนตรงกลางนะครับเราจะได้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับโอเคนี้ได้แปดลูกเลยนะ แล้วก็ คาลิฟ่าตอนนี้ defense แสนสามเองไปถึงด่านสุดท้ายไม่น่าจะพอยาไส้นะด้วย defense เท่านี้ แม่นางคนนี้ก็สามารถหลบได้นะครับผมโอเค ให้ยืนข้างหน้าไปเลยเพราะมีทั้งวิทมีทั้ง damage reduction เยอะแยะมากมายนะครับแม้จะโดนไม้ตายไงก็ไม่ตายหรอก ไม่ตายใช่ไหมเออโอ้ยมีเบิ้ลด้วยเนี่ยถ้าถ้าเกิดมันมีแบบ less attack defense อะไรอยู่ในไม้ตายนะแม่งจะเก่งมากเลยโคตรน่าใช้เลยนะฮะ สามล้านเก้าทำไมมึง drop ลงไปอีกไม่มี support ไงครับความจริงปรากฏนี่ขนาดลิงก์เต็มนะเนี่ยลิงก์ครบเลยนะแต่มันไม่ใช่ support ไงไม่มี support เออก็ตีเบิ้ลไปสี่ล้านหนึ่งไปตั้งต้นตั้งไข่ใหม่นะครับ แม่งมันเหวี่ยงเหวี่ยงก็ค่อยไม่ค่อยเก่งอะนะฮะก็โอเคอะคือถ้าหาตัวแบบคือตัวที่มันเอางี้บีเดลเก่งกว่าเพราะบีเดลนี้มันแบบไม่ต้องเก็บลูกแก้วอะไรเยอะมากยืนตำแหน่งพอนะเดี๋ยวบีเดลมาก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยว่ามันมันจะไหวเหรอวะมันดูไม่ใช่ Dokkan Fest อะไรที่มันมีประโยชน์อะไรมากมายเลยนะครับเนี่ยหาลูกแก้วไม่ได้อีกแล้วอ่ะต้องเก็บอันนี้แล้วก็มาคุกกี้เสียงทายเอาอันนี้ได้ห้าลูกอีกนะฮะแต่มี support อย่างแชมป้านะแต่ผมว่าไม่น่าถึงมือแชมป้าหรอกมั้ง มั้ง นะฮะ เคซีกับ เคฟราน่าจะเก็บไปได้ก่อนแหละ เคซี The Movie เริ่มต้นแล้วฉายลงแล้ววันนี้ เริ่มง่วงเริ่มง่วง <laughs> ใครหลับไปแล้วบ้าง <laughs> อย่าเพิ่งหลับกันนะผู้ชมนะฮะยังไม่จบนะครับศึกนี้นะครับ ศึกแห่งสายเลือดนะครับยังไม่จบนะฮะ สายเลือดเซย่า อีกทีไหมโอเค โอเคทีนี้ก็น่าจะปิดกล่องไม่ได้แต่ว่าเราอดตีไม้ตายจากเคฟราเดี๋ยวเราจะกด Active ในด่านสุดท้ายนะครับเป็นการแบบว่า ติดตัวแบบเบิ่มๆแบบเบิ่มๆแบบคือรือ นะฮะ โอเคมันเป็นแบบโหมันสีเหลืองไอ้มันเป็นสีม่วงนะครับเราสีเหลืองนี่ยืนหน้าหน้าข้างหน้าเลยนะสบายนี่เก็บอันนี้แปดลูกแล้วผมว่าผมว่าสีเหลืองน่าจะน่าจะลงมาครบนะแต่ผมอยากให้ตัวตัวนี้มันได้ครบครบโอเคเรามากด Active Skill ของคุณเธอกันนะครับผม
あんたは強い。けど、私の方が超絶強い。
อืม นี่ฉันแข็งแกร่งกว่า
今度こそ、あんたを超えてみせる。
ตัดพลังไปนี่เดี๋ยวตบให้หน้าไหม้ แม่ฟาดให้หน้าไหม้ มาแล้วนะครับผมหลังจากกด Active Skill แล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมทำอะไรได้ลืมมาดู <laughs> มาดูด้วยกันนี่แหละ Pure Saiyan โอเคถ้าเจอกับศัตรู Pure Saiyan หรือ Universe Survival Saga นะครับก็ใช้ได้เลยเมื่อแปลงร่างถึงร่างสามนะ เปลี่ยนลูกแก้วสีเหลืองให้เป็นสีแดง <coughs> แล้วก็ตีเข้าลูกสีหนึ่ง turn แค่นั้นเองเหรอไม่มี Attack เพิ่มเหรอไม่มี Attack เพิ่มเลยเหรอก็เป็นสีแดงล้วนๆโอเคนั่นก็เอานี้ไป แล้วก็เก็บสีแดงล้วนๆเลยสิบสองลูกให้โลกแตกกระจายกระจุยไปเลยนะครับ <laughs> เอาให้โลกแตกกระจุยไปเลยตีก็ลูกสี defense ใช้วิสอีกอันหนึ่ง <laughs> defense แสน แสนเจ็ดนะฮะ ค่อนข้างน้อยฮะ ต้องถึงแล้วนุ้ย มี support ด้วยนุ้ย ต้องถึงห้าล้านแล้วนะลิงก์ครบนะครับขาด Fierce Battle Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ไป แม่นาง อืม อ่ะ อืมโอเค ยู ไอ ยิงไม้ตายใส่ เคฟราสองที่กด item วิสจะเป็นยังไงครับ จะรับไม้ตายได้หรือเปล่า อ่า สบายอยู่ สบายอยู่ ก็ได้อยู่นะ อืม มาแล้วพลังของเธอสี่ล้านแปดเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ตีเข้าทุกสีแล้วตีไม้ตายสองครั้ง ไม่หวือหวาอะไรเลยนะครับ ไม่มีความหวือหวาหมาเห่าเลยนะครับ ต้องเก็บลูกแก้วเยอะไปหน่อยนะครับ ในที่สุดก็ถึงห้าล้านแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ถึงแล้วล่ะ โอเค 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 ผมจะเลิกว่าแล้วก็ได้ เอาให้คุณผู้ชมตัดสินเองดีกว่านะครับ ว่าตัวระดับเคฟล่าเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะครับ มันถูกใจไหมนะครับ มันเป็นเรื่องของ รสนิยมด้วยในการเลือกใช้ตัวละครนะครับ คือถ้าไม่เน้นชนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เน้นรีบ เน้นแบบว่า เอ่อ เป็นผู้เล่นชั้นนำเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้เล่นแบบขำๆได้ <laughs> สา- สามารถใช้เล่นแบบขำๆได้อยู่นะฮะ defense ของ เค ซี ตอนนี้ล่อไป ห้าแสนหก นะครับ อย่างแรงนะครับ ตัวเพื่อนมากดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเพื่อนอีกรอบหนึ่งอีกทีหนึ่ง ตัวเพื่อนก็ stack มาไม่แพ้เรา รอบนี้ก็น่าจะได้เห็นอะไรดีๆจากตัวเพื่อนอยู่เหมือนกัน ว่าแต่ rotation เป็นยังไง มาครับ เดี๋ยวเป่าแม่เป่าให้ไหม้ไปเลยนะครับ เป็นลิงก์รอบที่ได้ลิงก์ไม่ครบนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ อ่าไม่ได้เปลี่ยนลูกแก้วอะไรเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้ก็ขอแค่หกลูกก็พอแล้ว แล้วก็ คาลิฟ่าไม่หลบก็ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะไม่โดนเยอะหรอก โดนไม่ตายก็น่าจะทานไหวนะครับ สี่แสนเอง defense น่าจะสูงอยู่แล้วนะ อืม ทีนี้เราก็มาดูกันครับ จบ turn นี้เลยนะ ผมไม่เอาผ่านแล้วกันนะ มันนานเกินแล้ว ผมเริ่มเบื่อนะฮะ มาดูตัวเลขครับ มาดูตัวเลขอย่างเดิม จะหลบก็หลบไปเลยครับ ได้ตีสองรอบ ที่เป็นการตีเข้าทุกสี มันก็ดีนะฮะ แต่ว่ามันไม่ ไปเล่นด่านไหนอะ เล่นด่านโกคูยังตีโกคูไม่ตายเลย เลือดไม่ลดเท่าไหร่เลย โอเค โกคูหลบไปเลย หลบไปเยอะๆ และ สามล้านแปด no support นะครับผมตีเข้าทุกสี แต่ถ้า cri มันดีกว่า แล้วตีเบิ้ลอีกทีหนึ่ง โกคูไม่ได้หลบได้ cri ซึ่งดีกว่าตีเข้าทุกสี เป็นสามล้านเก้า stack น้อยนะหลบ ก็ที่ทำมาก็ศูนย์เปล่า นะฮะ แต่ damage ธรรมดาเป็นสองล้านเลยนะ <laughs> damage ธรรมดาสองล้านตีธรรมดา เข้าไปนวดธรรมดานี่สองล้านน่ะ ไม้ตายสี่ล้านกว่า อ่าก็ โอเคมั้ง <laughs> โอเคอ่ะมี turn อีกมี turn ไหมมี turn ไหม stack มาสุดๆแล้วนะ มี turn ไหมมี turn นี้อีกนะมามี turn นี้ด้วยมี turn นี้สีเหลืองเหลืองแดงโอเค เหลืองเหลืองแดงเดี๋ยวเราใช้ผีไปเลยรำคาญเกลียดดู นะฮะก็เอ่อจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกกงลูกแก้วอะไรนะฮะอันนี้ก็ได้หกลูกไปหกลูกไปอ่ะนี่หกลูกนี้แล้วกันสีฟ้านะครับแล้วก็สีเหลืองโอเค มาดูกันครับ support แชมป้าเนี่ย support ดีนะครับ support ดีมาก support สี่สิบ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ก็แก้ด้วยแล้วกันนะผมไม่ได้สนใจอะไรมากแล้วนะมันก็ต่างกันนิดนึงอ่ะสามสิบสี่สิบ ห้าล้านห้านะครับได้โปรด หกล้านสามต้องเป็นแชมป้า support นี่เองนี่แหละครับของจริงนะผมต้องอยู่กับแชมป้านะครับต้องรอแชมป้า อี ซี เอ จะมีวันนั้นหรือเปล่านะครับหกล้านห้าโอ้ยตีตกกระจายนะครับผมก็คูลบมีไหมไม่มีแล้วโหหายไปหน่อยนะฮะ ก็โอเคแล้วกันนะครับผมคลิปนี้นะฮะสำหรับพลังของเคฟรานะครับเอาเป็นว่าผมจะเลิกว่าไป ละกันนะครับเลิกสนใจแม่งด้วยนะครับคือคือคงไม่ได้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเคฟล่าอีกแล้วนะครับผมยกเว้นว่าคุณผู้ชมจะ request กันมันหนักมากๆว่าจะให้ไปทำอะไรแล้วเป็นเป็นไอเดียที่ดีนี่ก็อาจจะมีเล่นอยู่เหมือนกันนะแต่โดยโดยโดยปกติแล้วเนี่ยไม่น่าจะได้เอามาเล่นอะไรอีกนะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับสำหรับเคฟรา request มานะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมอยากดูตัวอะไรเป็นตัวต่อไปดาวลุงลิงสิบก็คอมเมนต์บอกได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปด้วยการโดนไม้ตายละกันนะครับผม สวัสดีครับ <laughs>